สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับ พบเจอกันแบบนี้นะฮะก็มีของแซ่บๆนะครับชวนคุณผู้ชมมากินด้วยกัน วันนี้เรามีไส้กรอกอิสานนะครับ วันนี้มีถึง3ไส้ด้วยกัน มีไส้อันนี้เป็นน้ำพริกแกงนะครับผม มีเปรี้ยวนะครับ แล้วก็มีวุ้นเส้นนะคุณผู้ชม นี่3อย่างเลย มาคุณผู้ชมครับผม จัดครับ
มาครับผมกินด้วยกันครับผมนี่
นี่ ไส้กรอกครับผมอิสานนี่หอมๆเลยน้ำพริกแกง
เฮ้ยนี่ก็หอม
นุ่มๆ
เคยลองทำเองไหมเนี่ยพี่เกม
อย่าทำเลย <laughs> ไม่ต้องทำเองซื้อ
ซื้อไส้หมูมาทำ
ที่เขาทำมาแล้วอ่ะเอา เร็วกว่า
ลองทดสอบฝีมือตัวเองไงว่าจะทำอร่อยขนาดไหน
ถ้าทำก็อร่อยอยู่แล้วอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ต้องพูดเยอะใช่ไหม
เข่งอยู่ด้านหน้านะคุณผู้ชม เข่งเอาไหมเข่ง
เอา
เดี๋ยวคนกลางยื่นไม่ถึงครับผมเพราะว่าแออัดเหลือเกินครับ บุกี้
แน่นแน่น
<laughs> บุกี้แออัดเหลือเกินครับผมเพื่อนคนข้างๆยัดเนาะ
โหกลับเปียเลยอะ
ไม่เผ็ดมีพริก ขี้หนูแล้วนะ
ครับ
น้องเส้น
ร้อน ปิ้งใหม่ๆเลยครับคุณผู้ชม
จะได้ไม่มีไส้นั้น ใต้ทะเลน่ะอร่อยอย่างนั้น
มีปูอัดด้วยนะเขาใส่มา
มีปูอัดแล้วก็มีที่เขาใส่ยำอ่ะ
ใช่
เป็นอะไรนะเหมือนแมงกะพรุนอ่ะ
ถามแม่ค้าแล้วแม่ค้าบอกไม่มี
พริกเผ็ดมาก
อะไรพี่ก่อน
ไส้กรอกนุ่มๆ
เปิดต่อมรับรส เหมือนเสือขึ้นจมูกอะ
สุดยอด ว่าด้วยสลัด
หายไม่หรอก
คนชอบกินสลัด
อากลิ่นมันไงมันอะไรอ่ะ
แล้วจะเปิดคลิปเลย
มองมาหันเลย รุนปากแล้วขอ
อืม
ไหนไหนเปรี้ยว
นี่ครับ
กลาง
มาครับทุกคน หมูอันนี้ไม่หมูด้วยเนาะ
ใช่
มีนุ่ม
มันไส้อั่วเลย
มันแหนมส้ม
อันนี้อร่อยเปรี้ยวดี คนที่ชอบเปรี้ยวอ่ะ
นอนงานมันชอบเปรี้ยว
รสนี้ ขิง กินไส้กรอกเจ้าคู่กับขิง ขิงต้องเยอะ
ลองชิม
มาอันนี้ได้กลิ่นพริกจังเลย
ๆเนาะ
มันเป็นเครื่องแกงใช่ไหม
พริกแกงก็บอกอยู่พริกแกง
อ๋อ ได้กลิ่นพริก กัดไปได้กลิ่นพริกนะ
ก็พี่เกมก็บอกอยู่ว่าพริกแกง อร่อยมาก อร่อยสุดๆ
ร้อน เจอเผ็ดแล้วก็เจอร้อนอ่ะ
อันนี้ห่อนสุดอ่ะ
คูณสองไปเลยทุกคน
อันนี้ห่อนสุด
พริกอยู่ด้านในครับผม
ไหนหาพริกกันพริกแดงก็มีพริกเขียวก็มี ขี้หนูด้วยขี้หนูสวน หน้าแรง มันเผ็ดมากเลยนะ <laughs> ไอ้กะ
เหมาะขนาด
ร่ำเนี่ยแต่
แม่ เขากินผักเก่งฮะ มัดนะครับ
เด็ดเลยบอก
หอมหอมพริก
ไหนเปรี้ยวอ่ะเมื่อกี้ไม่เปรี้ยวอ่ะ
น้ำกลาง
พี่เกม
ฮะ
เปรี้ยวมันปนอยู่แล้วพี่เกม เมื่อกี้ผมหยิบตรงนี้อันแรกอ่ะตรงนี้มันหวาน
อันไหนนี่เหรอ
มันไม่เปรี้ยวมันเป็นวุ้นเส้น แต่ว่าอันที่สองผมหยิบตรงนี้มันเปรี้ยว
หวานนะมีนะ
วุ้นเส้นไง เขาเรียกว่าอะไรครับรสแบบ ธรรมดาวุ้นเส้นถูกแล้ว
คุณท่านจืด
แล้วผมก็ไม่หยิบอันนี้มันก็เค็ม เค็มอีกแล้วเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวโอ้ยนี่เปรี้ยวมาก
แถวนี้
อันไหนเอาเลยเผ็ดอยู่
ทำไมอันนี้ไม่มาอันเดียวอ่ะ
ก็นนไม่ดูอ่ะ
ทุกคน พริกเม็ดเดียวเผ็ดเลยครับผม
มาสู้ฮะไอ้พี่อ่ะ
ผมกินไปแล้วหลายเม็ด
พริกได้หน้าแรงอ่ะ พริกขี้หนูอ่ะ
ไอ้กินไม่ได้หมันก็แต่ไอ้กินผักมันเลย
ไม่จบ
อ่ะรีบกินครับผมตอนนี้ก็มืดแล้วครับ ร้อน
โอ้โหนอนปวดเพชร
อ๋อ
อันนี้ปนมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ไม่ รสธรรมดาอยู่ตรงนี้วุ้นเส้นหรอก
อ๋อ
ฝั่งนี้เป็นเปรี้ยว
ทำมาคู่กันเลยอันนั้น มันเข้ากัน
มันต้องลองเลยนะสิ่งอ่ะ
มันจะหวาน
เฮ้ยทุกคน
ทำเพชรต้องห่อเลย
ดีนะ วันนี้มันอากาศบดๆครึ้มๆ ถ้าร้อนอีกทีนึงนะโอ้โห
ตาย ช็อกตาย
เอาเดี๋ยวคนละไม้สองไม้คุณผู้ชมครับผม วุ้นเส้นนี่ร้อนเกินเอาอันนี้ดีกว่า ร้อนมันเย็นก่อน วันนี้ก็จัด33ไม้คุณผู้ชมวันนี้ซื้อมา30แม่ค้าถ่ายเอ้ยแถม3
10แถม1นะทุกคน
ซื้อมา 30 กว่าไม้
30ไปแถม 3
ไม่มีใครเอาใหญ่เหรอ
เหลือ18ไม้
มันร้อนพี่เกม
เกือบครึ่ง
กินให้อิ่ม เดี๋ยวได้ไปทำงานกันต่อนะครับผม
มีรอบไหนบ้างที่เรากินไม่อิ่ม ฮะ
แต่ว่าถึงรอบเลยไม่มีวันไหนที่เรากินอิ่มอ่ะไม่มีวันไหนที่เรากินไม่อิ่มอ่ะ
ใช่ นั่นคือกินอิ่มทุกมื้อ
ทุกมื้อนี่ยัดทุกมื้อ
แน่นทุกมื้อ
สุดยอด ล้ำขนาด เอาไปใจเอาในหลุมมันห่อน
พริกครับผม
เอาโหลดอ่ะไว้
เหมาะขนาดนั้น
เอาไอ้อย่าเพิ่งเอาหั่นเต่าเข้าไปนะ
เหมาะขนาดแล้วพริกอ่ะ
เผ็ดขนาด
มันหอม
ไอ้มึงฮึบ เดี๋ยวนะ
ยัง
มันก็น่าถึง
หมดแล้ว
มันน่าโชว์เหนือเลย
หมดแล้ว
มีคนป้นแตง มีคนเผ็ดป้นแตงครับ
หน้าไข่น้ำมันกับไอ้บอก
น่าไม่เป็นไร
ตะกี้ไอ้ก็เอาพักมานี่นี่
ใช่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเพื่อนไม่นะพี่กินแตงเหรอ
แล้วคนก็อิ่มนะแล้วก็มาบังคับกันกินนะไอ้ งาบ
คุณผู้ชมเผ็ด
หกไม้น่าจะถึงด้วย
ตาลายเลยอ่ะ นะผลไม้
พอละ
พอแล้วไอ้
ไอ้เอา
อ้าวพ่อ
มันอิ่มแล้ว
อิ่มไหมไหนละคนละ5-6ไม้เองคุณผู้ชมเนาะ
ไอ้กินกี่ไม้
ผมกินไป9แล้วนะ
พี่กินไป10อ่ะเนาะโอเคครับคุณผู้ชม
คืออย่าเหนือกว่าให้ได้
วันนี้ก็
คืออย่าเหนือกว่าให้ได้อ่ะ
วันนี้ มัน
นี่เก้านี่เอา10อ่ะ
เออพอพี่กิน10อ่ะ
แล้วแต่ได้
โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินไส้กรอกอิสานด้วยกันนานทีได้กินก็อร่อยนะครับผมแต่ก็มันวันนี้ร้อนมากนะครับแล้วก็กินพริกไปด้วยก็หิวน้ำเลยตอนนี้
พริกเผ็ดมาก
ผมกินไปไอ้จัดสามเม็ดรวดข้างหลังนี้แบบ แทบช็อก
ผักหายหมดเลยอ่ะ
ครับผมโอเคครับวันนี้ก็อิ่มแล้วก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมก่อนเนาะถ้าชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโชคดีมีชัย
ชยโฮฮิว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ